ดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับลินอีกแล้วทุกคนเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะมันทำให้เราแบบคาใจมากๆเลย <laughs> เรื่องอัตราการชนะ เรื่องอัตราการชนะมันคาใจจริงๆว่าครั้งที่แล้วเราทำคอนเทนต์ไปใช่ไหมว่าอัตราการชนะสูงที่สุดเนี่ยวิธีการดูอัตราการชนะทุกคนเห็นไหมที่มันเป็นหลอดสีแดงๆอ่ะเออหลอดสีเหลืองๆแล้วก็มีหลอดสีเขียวด้วยมีหลอดสีเขียวๆด้วยเห็นไหม มันจะบอกอัตราการชนะว่าเอ่อกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะชอบดูเรื่องอัตราการชนะหรือไม่นะคะแต่สำหรับเราแล้วนะทุกคนขา คลิปที่แล้วอีห้องเกาหลี ซื้อไปสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทมันแตกพันมันทำให้เราคาใจมากๆเราก็เลยแบบอ่ะลองทำ อี พี สองดูอัตราการชนะสูงที่สุดแล้วเข้าไปปุ๊บซื้อเบ็ดห้าบาทเลยมาดูกันว่ามันจะทำสำเร็จไหมในรอบนี้ซึ่งห้องที่ เอ่ออัตราการชนะสูงสุดตอนนี้นะคะก็น่าจะเป็นห้องนี้นะคะห้อง Free Fire ใช่ไหม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะหลังจากที่เข้ามาในหน้าของเกมนี้แล้วเราจะซื้อฟรีเกมในเบ็ดห้าบาทให้หายสงสัยกันไปเลยว่า มันสามารถนะคะซื้อฟรีเกมแล้วมีกำไร ได้หรือไม่ไม่จำเป็นต้องแบบไปถึงหลักพันหรอกนะเราซื้อในราคาสามร้อยเจ็ดสิบห้าได้สี่ร้อยก็ถือว่ากำไรถูกไหมเออสี่ร้อยก็ถือว่ากำไรยังไม่ได้ขาดทุนอะไรประมาณเนี้ยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าอัตราการชนะนะคะอันนี้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนตื่นเต้นเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซื้อไปในราคาสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะนี่คือ อี พี ที่สอง อี พี ที่สองครับทุกคนครับ อี พี ที่สอง อี พี ที่สองเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า มันจะจริงขนาดไหน มันก็ตื่นเต้นอยู่นะ <laughs> ก็ตื่นเต้นอยู่นะเหลืออีกห้าทีค่ะ ซื้อราคาสามร้อยเจ็ดสิบห้าย้ำอีกทีหนึ่งห้องนี้อัตราการชนะนะคะ โอ้โหสวย อัตราการชนะห้องนี้นะคะย้ำอีกครั้ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อื้อหือตื่นเต้นเลย เออผู้หญิงเลี้ยงเออ เออผู้หญิงเลี้ยงอุ้ยทุกคน ว้าย ผู้หญิง อุ้ย อุ้ยเหลืออีกสามทีเดี๋ยวมาดูกันว่ามี อะไรพิเศษหรือไม่นะคะผู้ชาย ว้าย สวยว้าย เฮ้ย เอาอีกแล้วกำไรอีกแล้ว ทุกคน กำไรอีกแล้ว ได้มาอีกอะ ตอนนี้ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทแล้วอะ ซึ่งซื้อไปราคา สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อีบ้า มันจะจริงเหรอ นี่ต้อง อี พี สาม ต้องเข้าอีกเหรอ <laughs> อย่า เฮ้ย ตื่นเต้นเลยทีนี้ทุกคนตื่นเต้นเลย ตื่นเต้น อี พี สาม ต้องเข้าอยู่แล้วในคืนนี้นี่แหละ เฮ้ย มัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มันมีกำไรอีกแล้วอะ โอ้โห ทุกคนค่ะ ถือว่ามันทำกำไรให้กับเรานะคะ เนื่องจากว่าตอนซื้อเนี่ย ซื้อในราคาที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ได้มาที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งกำไร สี่ร้อย อะรอบนี้นะคะ อ่ะ นี่คือ อี พี สอง นะคะ ในการทำคอนเทนต์นะคะ ดูอัตราการชนะ เข้ามาปุ๊บ กดซื้อปั๊บ นะ สองห้องแล้วนะคะ ที่สำเร็จนั่นก็คือห้องเกาหลี แล้วห้องนี้นะคะ ก็ห้อง Free Fire เนาะ อ่ะ ทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยว อี พี สาม ต้องเกิดแล้วนะคะ ต้องเกิดอย่างแน่นอน <laughs> เออ นะคะ ก็อันนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับเราด้วย ใครมีเทคนิคดีๆ มีคอนเทนต์เด็ดๆนะคะ สามารถพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์กับเราได้เลย เพราะเราต้องการคอนเทนต์มากๆ เนาะ เราจะได้แบบ เฮ้ย มีอะไรทำอ่ะ ไม่ใช่แบบกดเล่นไปแบบเรื่อยๆ ไปเปื่อยๆเฉยๆ แบบให้คนอื่นแบบลองมีเทคนิคทริคดีๆ อะไรแบบเนี้ย ก็บอกกันได้นะคะ โอเคเนาะ ทุกคนจ๋า ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อี พี สาม รออยู่ วันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย